โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนช่อง One Day นะครับ สำหรับกิจกรรมใหม่วันนี้ก็ สำหรับตอนนี้นะ วันนี้วันที่อะไรนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ก็ ยังไม่เห็นอะไรใหม่เนาะในสำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะ ลองดูก่อนแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปหน้ากิจกรรมดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วเผื่อมีข่าวอัปเดตอะไรในอนาคตเนาะ ก็สรุปกิจกรรมทะลุมิติเนาะ อืม เท่าที่ดูก็ยังไม่มีเนาะ แล้วใคร เออ แล้วมันมีอันหนึ่งอ่ะ เป็น skin ฟรีปาร์ตี้ summer มีใครได้ไหม คือเราอ่ะ เราทำแล้วแต่เรายังไม่ได้แลก skin อะไรเลย <laughs> ใครมีก็มาอวดกันได้นะ อ่ะ อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะ เออ แล้วอันเนี้ยเรา เรา เราแปลกใจมากเลย ตรง อ่า อันเนี้ย การทำลายป้อม คือเราไม่แน่ใจ เราก็ทำลายไปเยอะแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เรียกว่าอะไร ไม่ได้ของรางวัลจากอันนี้เลย ก็ไม่แน่ใจกันเพราะอะไรเนาะ มีใครได้ไหมอ่ะ อันนี้ถามไว้ก่อนเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เออ แล้วเราอะงงกับอันนี้มาก เขาบอกว่าเป็น ล็อกอิน รับลูกแก้วอัปเกรด skin ยี่สิบ ชิ้น ใช้ได้ใน ใช้ได้ในกิจกรรมอัปเกรด skin วันที่ ยี่สิบห้า ตอน หกโมงเย็นเนาะ หรือ สิบแปดนาฬิกา คือเราไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไรเนาะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า ต้องมีอะไรแน่ๆตอน หกโมง ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเราจะมาบอกละกัน อืม มันเหมือนว่าล็อกอินแล้วก็ได้รับได้เลย ยี่สิบ ชิ้นอันเนี้ย แต่ในอนาคตน่าจะมีเกี่ยวกับมิโกะไหม อันนี้มัน skin ของเทลปะ เราจะไม่ผิด เออ เดี๋ยวลองมาดูในอนาคตละกันว่า มันทำอะไรได้เนาะสำหรับ skin อันนี้ แล้วก็มันจะมีพวกนี้ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะ อันนี้ของ อาร์ โอ อี เห็นหลายคนชอบเรียกอ้อยอะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มัน เอ้า มันคงอ่านอ้อยมั้ง A A O I แล้วก็อันนี้มาเล่น อันนี้ก็สะสม อันนี้ล็อกอิน ก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะสำหรับวันนี้ อันนี้ก็กิจกรรมเดิมๆก่อนแม่ วงแหวนน้ำแข็ง แล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้ก็เราก็เคยทำในคลิปนะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในคลิปเราได้ เราอยู่ในช่องเราเอง เรามีหลายๆคลิปที่ทำจากกิจกรรมที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปดูของ อันนี้ละกัน เราเคย ทำกล่องแจ็คพอตฮีโร่ไว้อะ อืม วันนี้ทำของอะไรดี มันมีแจ็คพอต อ่า กล่องแจ็คพอต มีของฮีโร่ mage มีของ fighter carry assassin แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็น tank กับ support อ่า เราทำตัวไหนดีนะ ครั้งนี้เราทำ mage ไปแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้ทำเป็นของ fighter ละกัน ใครสนใจก็มาดูไปพร้อมกันได้เลยนะ อืม แต่ว่ามันเอ่อคำว่ากล่องแจ็คพอตอะถ้าเราเข้าใจไม่ผิดอะมันจะมีอันหนึงที่เป็นในการสุ่มอ่ะอันนี้นี่มันจะมีอันหนึงที่เป็นแจ็คพอตอันที่เป็นไก่สีทองอันเนี้ยมันคือมันจะได้ฮีโร่ทั้งหมดในกิจกรรมไปเลยเนาะแต่เราก็ยังไม่เคยเปิดได้เลย ถ้าเปิดได้เมื่อไหร่ก็จะมาพิสูจน์ทุกคนดูแล้วกันเนาะเหมือนเราเคยเห็นนะคนได้นะอืมอืม โอเคสำหรับชุดสุดคุ้มอันนี้เนาะเป็นกล่องของ fighter เปิดเพื่อลุ้นรับแจ็คพอตฮีโร่ fighter ตาอัญเชิญฮีโร่ fighter ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin หรือเพชรแจ็คพอตฮีโร่หรือตาอัญเชิญฮีโร่มีโอกาสออก หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin สี่สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรอีก ห้าสิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อืมก็ดูจากอัตราการออกก็รู้แหละว่าน่าจะออกชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin ไม่ก็เพชรเยอะแน่ๆ โดนแน่ๆ พวกนี้ <laughs> ก็น่าน่าน่าจะเกลือจริงๆแหละ <laughs> โอเค ก็ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะ เดี๋ยวครั้งนี้เราเรารีวิวให้ดู นี่นี่อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าแจ็คพอตฮีโร่ fighter เนาะเปิดเพื่อลุ้นรับอ่าฮีโร่ถาวรจำนวน สิบ ตัว ก็คือได้ทั้งหมดถ้าเปิดได้ไก่ทองอันเนี้ยก็คือจะได้ทั้งหมด สิบ ตัวไปเลย อือฮึก็มี Wonder Woman มี Superman มีอัลเลน มีเรียวมา มีลิกเตอร์ มีเด็กตา ฟลอเรนติโน โอเมน ซินิเทีย แล้วก็เวเลสเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตาแบบถ้าได้มาปุ๊บก็สามารถเลือกใน สิบ ตัวนั้นนะได้มา หนึ่ง ตัว ก็อย่างที่บอกไปก็มี Wonder Woman Superman อัลเลน เรียวมา ลิกเตอร์ เด็กตา ฟลอเรนติโน โอเมน ซินิเทีย แล้วก็เวเลสเนาะ ที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนทั่วไป ชิ้นส่วน skin ทั่วไป เพชรสิบ เม็ด แล้วก็เพชรยี่สิบ เม็ด ซึ่งน่าจะได้ในโซนเนี้ย <laughs> น่าจะได้ สี่ ชิ้นหลังมากกว่า สอง ชิ้นหน้าเยอะเลย โอกาสออกยากมากสำหรับกิจกรรมที่ได้รับ skin นี้ แต่ว่าถ้าได้ถ้าได้แจ็คพอตมันคือจะคุ้มมากว่าได้สิบตัวเลยนะทุกคน <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปลองกดซื้อหน่อยดีกว่า โอเค กิจกรรมนี้ก็ หนึ่ง กล่องราคา ห้า คูปองนะ ใครจะสุ่มก็สุ่มได้ สุ่มได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กล่องเลย เดี๋ยวกิจกรรมนี้เราสุ่มสัก ยี่สิบ กล่องแล้วกันเนาะ เรามาดูกันว่าจะได้ฮีโร่ไหม ที่จริงอยากได้แจ็คพอตมากกว่านะ <laughs> ถ้าได้ก็ดี เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ อืม มาละ ยี่สิบ ชิ้น แจ็คพอตฮีโร่ fighter มา เกลือ <laughs> เกลือ ได้เพชรเยอะดีนะ ได้เพชรตั้งหนึ่งร้อยเพชร <laughs> โอเค สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ วันนี้คลิปอาจจะสั้นๆสักหน่อย แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูถึงตอนนี้ ก็มีอะไรพูดคุยไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วยกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่อง ก็ในช่องนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการสุ่มเยอะอยู่ ก็ใครสนใจก็มาดูกันได้นะ กิจกรรมใน ROV เราก็วนๆอยู่ในแบบในนี้แหละ ก็ดูอยู่ในช่องนี้แหละ ก็มาดูกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ